ไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังว่าไปเวเนซุเอลาประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ คือคณะที่ไปเวเนซุเอลาเราคนน้อยกว่าตอนที่ไปที่โคลอมเบีย แต่ในแง่ของ Impact ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตอนที่ไปที่โคลอมเบียนะครับ การทำโรดโชว์เป็นสิ่งที่พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปโคลอมเบียเรียบร้อย ไปเวเนซุเอลาเรียบร้อย ส่วนที่กำลังจะทำต่อไปก็เป็นเรื่องของการทำทางเศรษฐกิจ ก็คงจะมีที่โบลิเวีย โบลิเวียน่าจะเป็นเดือน June มิถุนายนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเอกวาดอร์ เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำเรื่อยๆนะฮะ พยายามรุกในทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุน สังคมวัฒนธรรมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ พยายาม เพราะว่าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของมวยไทย ก็เป็นที่รู้กันว่าในแถบนี้มวยไทยเป็นที่ยอมรับนะครับ เรื่องของการทำสมาธิเช่นกันนะครับ ผมก็พยายามรุกในเรื่องของการทำสมาธิ ก็เรียกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในมุมของผมก็ถือว่าได้ทำอะไรเยอะทีเดียว เยอะพอสมควร แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆครับ